ครับเก็บความรู้วันนี้หลังจากเมื่อวานนี้ผมจุดไฟไปใช่ไหม วันนี้เราก็หาทางวิธีป้องกันถามว่ามีไหมป้องกันการ spark การรั่วของคอยของสายหัวเทียนนี้ คือป้องกัน คือการล่วงหน้าถามว่ามีไหมมีผมมีวิธี อยากรู้ใช่ไหมล่ะเราจะบอก อันดับแรก โอ้โหเพียเกิดนี้ ขอเวลาจะระเบียบสู้ นี่คือคอย ไดเรก คอยรุ่นนึงมันก็ต้องผ่านฝากะลานะเราไม่พูดถึงมันอยู่ในจานจ่ายผ่านฝากะลาจะเป็นสายหัวเทียนอย่างนี้ นะฮะวิธีป้องกันไม่ให้มันรั่วยังไงเอาเริ่มที่ก้นที่คอยก่อน คอย ที่มันรั่วคือมันจะรั่วช่วงอย่างนี้ไปไม่ถึงตรงนี้จะเป็นหัวเทียนเข้านะฮะอย่างนี้หัวเทียนเข้า ฝังเข้าไปในเสื้อฝาสูบนะฮะ ที่มันรั่วที่ไฟไหม้คือรั่วช่วงนี้แตกปุ๊บแล้วมัน spark โดนนี้ยิ่งตัวนี้มันโดนน้ำมัน แล้วมันติดกับฝาคาบาวตรงนี้เป็นเหล็กนะฮะบ่ามันเป็นเหล็ก เมื่ออากันจืดไปเรื่อยๆมันร้อน พอร้อนๆละลายไฟลุกได้ วิธีป้องกันไม่ให้มันรั่ว แล้วก็มี นี่ อันนี้เคยเห็นกันหลายคนแล้ว นี่คือท่อหดท่อรัดเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาด 20 มิล ที่เขาเป็นฉนวนการไฟฟ้าขนาด 20 มิลฮะ เอาไว้ ใส่ ป้องกันรั่วแล้วก็ 20 มิลมันจะพอดีคอร์ดพอดีนะแล้วก็เสียบเข้าไป ดันเข้าให้สุดเลยดันเข้าไปจับนี่อันนี้ยางนี่มันถอดได้ เราถอดก่อนแล้วก็ใส่หลังเนี่ยยางแงะก่อนจะได้เข้าลึกๆเข้าไปสุดนี่เลยเนี่ยหุ้มตัวนี้ไปเลยแต่ยางนี้ใส่ทีหลัง ฮะกดพอตัดเข้าไปได้ขนาดก็ตัดเสร็จก็หดรัดอย่างนี้นะฮะเข้าไปไหนอย่างเงี้ย ปุ๊บ มันก็มีการรั่วละ เพราะมันตัวนี้มันคือฉนวนกันไฟยิ่งเจอความร้อนอยู่ในเครื่องยนต์ก็ยิ่งร้อน ก็ยิ่งหดรัดไม่มีการรั่วไม่เหมือนสกอตเทปใส่ไปปุ๊บมา ร้อนๆไปเจอยางกาวมันยืดก็หลุดลุ่ย ไม่ทนอย่างนี้ก็แน่นอน ต่อไปสายหัวเทียนสายหัวเทียนนะครับไอ้ฝั่งเข้าฝากะลาเงี้ย เราสามารถแงะมาบ่านี่ก่อนแล้วดึงออก เนี่ยดึงออกได้ มันจะเส้นหน่อย ก็เลยพออย่างเงี้ยแล้วก็ตอนใส่ตอนดึงจะยากหน่อยแต่ไม่เกินความสามารถของเราหรอกใช่ไหมครับ แล้วก็ไปซื้อเหมือนกันเมื่อมี20 มิลมันก็ต้องมี10 มิล นี่คือ10 มิลเราหดเหมือนกันขนาด10 มิล เราก็หา ตัวเลขอยู่ไหนอันนี้10 มิลอันเมื่อกี้20ใน10 มิล หลักการเดียวกัน นะฮะ สอดเข้าไป สอดเข้าไปปึ๊บ ยาวไปให้สุดนี่เลย นะแล้วก็วัดได้ขนาดก็ตัดเสร็จก็ไฟลนเสร็จแล้วก็นี่ใส่ พอนี่ใส่เสร็จปุ๊บนะ กลัวจะไม่อยู่กูโลกอีกเอา20 มิล มาใส่นี่อีกทีนึง มาใส่นี่อีกทีนึงให้ไปสุดโคนตรงนี้แล้วก็ตัดแล้วก็รัดหดเอาอีก รับรอง ไม่มีการรั่ว ไฟไม่การ spark กำมือกำสบายเพราะไอ้ตัวนี้มันออกถูกออกแบบมาให้ เป็นฉนวนกันไฟอย่างดีนะฮะไฟจะไม่รั่วนอกจากใครไปเอาเข็มไปทิ่มมัน อย่างเงี้ยไม่มีการรั่วยิ่งเจอความร้อนในเครื่องยนต์ยิ่งหดรัดยิ่งแน่นไม่มีการหลวม นะครับในท่อขดที่อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าก็ใช้กันส่วนมากตัวเล็กก็ใช้พันแต่ไฟกับตัวเล็กขนาดสัก ก็เรียกอะไรสัก5 มิล 3 มิลประมาณเนี้ย นะ นี่คือเคล็ด ดีๆครับที่บอกกัน ทุกอย่างมีทางแก้ครับผมช่างโอรายงานจบข่าว